ขมิ้นต้องรีบหามากินด่วน ขมิ้นชัน รักษาได้ สิบสอง โรค นี่แหละที่ขมิ้นช่วยให้ได้ผลดีที่สุด สุดยอดสมุนไพร ของดีราคาถูก สิบสอง โรคที่ขมิ้นชัน รักษาได้ผลดี ประโยชน์สรรพคุณของขมิ้นชัน มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขมิ้นต้านโรคมะเร็ง เนื่องจากขมิ้นมีสารเคอร์คิวมินเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันความเสี่ยงโรคมะเร็ง จากการศึกษาพบว่าสารเคอร์คิวมินในขมิ้นนี้มีสรรพคุณต่อต้านเนื้องอก ต่อต้านข้ออักเสบ ต่อต้านการแข็งตัวของเลือด และเป็นสารต่อต้านการอักเสบได้อีกด้วย ขมิ้นช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง โดยยับยั้งการเติบโตและการกระจายตัวของเซลล์มะเร็ง ต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด และมะเร็งเม็ดเลือดขาว ขมิ้นมีบทบาทสำคัญในการต่อต้านโรคที่มีสาเหตุมาจากความเสื่อมของร่างกาย สอง ขมิ้นชัน ป้องกันโรคเบาหวาน จากการศึกษาวิจัยพบว่าขมิ้นชันช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน เพียงแค่รับประทานขมิ้นชันเป็นประจำ ก็จะสามารถป้องกันโรคเบาหวานได้ และประโยชน์ของขมิ้นชันยังช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวานได้อีกด้วย เพราะขมิ้นชันสามารถควบคุมระดับของอินซูลินให้เหมาะสม สมดุลให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี สาม ขมิ้นชัน ลดระดับคอเลสเตอรอล ขมิ้นชันสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ โดยสามารถควบคุมระดับ แอล ดี แอล ในเลือด หรือคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี และยังช่วยเพิ่มไขมันที่ดีให้เลือดได้อีกด้วย ขมิ้นชันมีสรรพคุณลดคอเลสเตอรอล จากการวิจัยยืนยันแล้วว่าการกินอาหารที่มีขมิ้นเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยจะช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ผลจริง สี่ ขมิ้นช่วยย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุดเสียด แน่นท้อง ขมิ้นมีรสเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ขับลม แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อได้ดี ทั้งยังช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ขมิ้นมีฤทธิ์ช่วยขับลมและช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำดี โดยน้ำดีมีบทบาทสำคัญ ช่วยย่อยอาหารและดูดซึมอาหารในร่างกายให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น จึงลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้อง และขมิ้นมีส่วนช่วยเพิ่มการไหลเวียนของน้ำดี ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสลายไขมันในอาหารได้อีกด้วย ห้า ขมิ้น ขมิ้นชันช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร และขมิ้นชันช่วยรักษากรดไหลย้อน โดยสารสำคัญคือน้ำมันหอมระเหยของขมิ้นชัน ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี ขมิ้นชันช่วยบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากกระเพาะอาหารเป็นแผล อีกทั้งยังช่วยต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วย หก ขมิ้นชัน รักษาสิว ผงขมิ้นชันนำมาใช้พอกหน้าและขัดผิวกาย ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใส เต่งตึง และยังช่วยรักษาสิวเสี้ยน สิวผด สิวอุดตัน ขมิ้นชัน รักษารอยแผลที่เกิดจากสิว และขมิ้นชันนำมาใช้เป็นทรีทเมนต์รักษาสิวเสี้ยน สิวผด สิวอุดตัน หรือจะนำผงขมิ้นชันผสมน้ำแต้มหัวสิวก็ช่วยทำให้สิวยุบลงได้ โดยนำผงขมิ้นผสมน้ำเปล่าทาทิ้งไว้ที่หน้าประมาณ สิบห้า นาที แล้วล้างออกเพียงเท่านี้ก็จะช่วยรักษาสิวให้หน้าสวยใส ผิวเนียนสวยได้เลย ผงขมิ้นชันมีสรรพคุณใช้เป็นยาฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติ ช่วยสมานบาดแผล เช่น โดนของมีคม แผลไฟไหม้ ให้หายเร็วขึ้น ขมิ้นชัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แข็งแรง จึงช่วยทำให้สุขภาพของผิวหนังแข็งแรงตามไปด้วย เจ็ด ขมิ้นชัน รักษาอาการอักเสบของผิวหนัง ช่วยรักษากลากเกลื้อน ขมิ้นชันมีสรรพคุณยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ช่วยลดแก้อาการผื่นคัน รักษากลากเกลื้อน โดยวิธีนำผงขมิ้นผสมกับน้ำแล้วทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อน เวลาเช้าเย็นหลังอาบน้ำเสร็จเพียงเท่านี้กลากเกลื้อนก็จะค่อยๆหายไป หายไปนั่นเอง แปด ขมิ้นชันบรรเทาอาการปวดข้อ ขมิ้นชันบรรเทาอาการปวดโรคข้อเข่าเสื่อม จากการศึกษาวิจัยพบว่าขมิ้นชันช่วยสามารถบรรเทาอาการปวดจากโรคข้อเข่าเสื่อม และช่วยให้ทำงานของข้อเข่าได้ดีขึ้น โดยขมิ้นชันมีสารสำคัญที่มีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบ และสามารถลดความเจ็บปวดที่รุนแรงให้เบาบางลงได้ทุกชนิด อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ ขมิ้นชันมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาอาการอักเสบของโรคข้อเข่าเสื่อม และโรคไขข้ออักเสบได้นั่นเอง เก้า ขมิ้นชัน รักษาโรคริดสีดวงทวาร ขมิ้นชันช่วยป้องกันการเกิดโรคริดสีดวงทวาร เพียงแค่รับประทานขมิ้นชันก็จะสามารถช่วยแก้อาการริดสีดวงทวารได้ เนื่องจากการกินขมิ้นชันเป็นประจำ เป็นการลดการบีบตัวของลำไส้ ช่วยในการขับลม ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติได้ และยังช่วยทำความสะอาดลำไส้ ไม่ให้มีขยะตกค้าง ซึ่งจะส่งผลทำให้ไม่เกิดแก๊สพิษที่เป็นสาเหตุของกลิ่นตัว และยังเป็นการป้องกันการเกิดโรคริดสีดวงทวารได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สิบ ขมิ้นชัน รักษาอาการท้องเสีย โดยสูตรยาไทยตามตำรับยาพื้นบ้านโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ขมิ้นชันเพื่อสามารถช่วยรักษาโรคอาการท้องเสียและอุจจาระร่วง เพราะเนื่องจากขมิ้นชันช่วยแก้อาการปวดท้อง โดยน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้เป็นอย่างดี สิบเอ็ด ประโยชน์ของขมิ้นชันกับหญิงหลังคลอดและหญิงให้นมบุตรคือ หญิงหลังคลอดและหญิงให้นมบุตรควรรับประทานขมิ้นชัน เพราะเนื่องจากขมิ้นชันมีส่วนช่วยทำให้การขับน้ำนมของแม่ของมารดาหลังคลอดบุตรได้ดีได้มากขึ้นอีกด้วย สิบสอง ขมิ้นชันมีประโยชน์ต่อตับช่วยบำรุงตับและป้องกันโรคตับอักเสบ โดยขมิ้นชันช่วยขจัดสารพิษต่างๆในตับได้ เช่นได้แก่การรับประทานยาพาราเซตามอลมากจนเกินไปจึงอาจทำลายตับได้ การรับประทานขมิ้นก็จะช่วยป้องกันโรคตับอักเสบได้ดี และการรับประทานขมิ้นชันบ่อยๆ ก็จะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติ ลดอาการโรคภูมิแพ้ หรือแก้หวัดได้ดีมาก นอกจากนี้ขมิ้นชันยังช่วยบำรุงปอด ช่วยให้ปอดสุขภาพดีแข็งแรง ลดอาการโรคภูมิแพ้ทางจมูก ทำให้หายใจได้สะดวกมากขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ